แล้วก็ใส่โบทานิก้า วิธีการใส่โบทานิก้าค่ะเราจะใช้ช้อนที่มีอยู่ในกระป๋องเนี่ยปริมาณ1ช้อนครึ่ง โรยๆไว้บนข้างบนผิวน้ำค่ะจะยังไม่ลงไปข้างล่างนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ค่ะ ทิ้งเอาไว้ให้เขาพองตัวนิดนึงในแก้วนี้แหละค่ะ รสชาติจะเหมือนน้ำข้าวแบบนี้นะคะ โบทานิก้าที่เราชงทิ้งเอาไว้ นะคะประมาณสัก5นาที10นาทีค่ะ เพราะว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องของระบบการย่อยหรือไฟธาตุที่ ไม่ค่อยปกติคือไม่สมดุล เมื่อไฟธาตุมันไม่สมดุลระบบย่อยมันก็จะมีปัญหาไปด้วย คือเราจะดื่มอาจจะเป็น2เวลา3เวลาอาจจะเป็นก่อนนอนหรือบางคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะกลางคืนดึกๆ 4-5 ทุ่มหิวเราก็สามารถที่จะชงโบทานิก้าใส่กระติกน้ำไว้นะคะชงเป็นแบบอุ่นนะคะแล้วพอ5 ทุ่ม 2 ยามเราอาจจะหิวเราก็อาจจะมาดื่มโบทานิก้าบางคนบอก โบทานิก้าอย่างเดียวไม่อิ่ม เอาไม่อยู่เพราะหิวมากก็อาจจะเป็นกล้วยน้ำว้าสักครึ่งลูก นะคะตรงนั้นก็จะช่วยให้ระบบย่อยเขาสงบไปช่วงที่เราหิวค่ะเราสามารถที่จะทานโบทานิก้าเนี่ยค่ะละลายน้ำ จะเห็นได้ว่าโบทานิก้าเนี่ยค่ะเมื่อเราชงกับน้ำร้อนนะคะแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะข้นแบบนี้เลยนะคะมันจะเหมือนโจ๊กเลย แต่ทีนี้มันจะดีตรงที่ว่าโบทานิก้าเนี่ยค่ะเขาจะมีคุณสมบัติเป็นอาหารระดับเซลล์ซึ่งสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย ค่ะลองทำทานดูแล้วคุณจะรู้ว่า มันอร่อยแล้วก็สามารถช่วยให้ได้รับสารอาหารเพียงพอ สำหรับในวันนี้นะคะก็น่าที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนแล้วก็ยังหาเครื่องดื่มประจำตัวประจำครอบครัวกันไม่ได้เครื่องดื่มแบบนี้ค่ะผู้สูงอายุทานได้ เด็กทานได้คนไข้ติดเตียงทานได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องไปใช้การย่อยมากมายพลังในการย่อยไม่ต้องใช้มากค่ะนะคะเพราะว่าเขาดูดซึมได้เลยมีประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะให้สารอาหารคลิปดีๆอย่างนี้ค่ะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะสามารถจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้ถ้าคุณสนใจที่จะ ใช้แนวทางของธรรมชาติบำบัดดิฉันก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำที่ถูกต้องแต่ก็ต้องการที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณเพียงพอแล้วเราพบกับคลิปดีๆแบบนี้อีกในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ